สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง กับกินกะเหล้า
ข้าวกินกับเกลือ
ผมพีพีครับ
ผมบอยครับ
วันนี้ผมมาเสนอเมนู ก้อยครับ ก้อยขมๆ
กินกินเลย
อ้าว รออะไรล่ะ
จัดสิ รอนานแล้ว
อร่อยไหม อืม อืมแซ่บแท้ อือหื
มือดีกว่า
อ
มือเลยต้องไปล้างมือ
<coughs> คอแห้ง
เป็นหัวมันตกมา
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ไม่มีเรา
โอ้
แซ่บหลาย
อ้าวมันร่วง
เอาเม็ดนี้กิน
อืม หอมมาก
กระเทียมใส่ด้วย กระเทียมกระเทียม
จวดเด้อครับจวดเด้อจวดเด้อดู เบิงเบิง หวานจวด สุดยอดเลย มาเด้อครับมาเด้อครับ แซ่บหลายเลย จวดเลย อือ
ทุกคน ดูนี่ก่อนนะ
หืม
ดู
เป็นตึก
เฮ้ย พี่บดกินได้ตั้งเยอะ
ตักตรงน้ำ
เฮ้ยกินนะ
อืม อร่อยแล้ว จวดจวด จวดบักจวดก่อนเด้อ จวดก่อนเด้อ
เยอะ
จวดแท้อ่า มามา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก้อยขม
เฮ้ยเนี่ยนี่นี่
ไอ้ ผักขี้ริ้ว
แล้วก็มาใส่กล้อง
ใช่เปล่า
ไม่วางใส่กล้อง
ดูนะครับดูเด้ออืมอืม อืม
หน้าผมพาดูวิธีทำ
ครับอ่ามา เจ๊กฮวย
หมด
หมดแก้ว
เดี๋ยวข้างหน้าผมพาดูวิธีทำ
ครับ เดี๋ยวคราวหน้า จะพามาดู วิธีทำ ก้อยแบบ
บ้านๆนะครับ
บ้านๆแบบ
หมด
แบบแบบแบบยังไง
แบบเธอสองคน แบบเราสองคน
แบบวิถีของเรา
อืม แบบเรา ติดตาม
ช่วยติดตามเลยนะครับ
อย่าลืมฝากติดตาม ช่องเราด้วยนะครับ
กับช่องเรา
ช่องอะไรนะ
กับกินกับเหล้า
ใช่เปล่าข้าวกินกับเกลือ
ข้าว อืม
เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำอะไรให้ดูอีกนะครับ
หมดแล้ว
ขอฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
กระดิ่งแจ้งเตือน
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ